สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล ที นะครับเกียร์ออโต้ เป็นตัวที่ยังไม่แต่งนะครับ คือคลิปก่อนนี้ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะครับ Ford ได้เปิดตัว gen ใหม่นะครับ ตัวเก่าเครื่องเก่าพวกนี้ก็อาจจะหยุดลายผลิตนะครับ เพราะว่าตัว Generation ใหม่เนี่ยคือเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ หมดเลย แต่ที่เปิดตัวมามันจะเป็นตัวของเอ่อ Wildtrak กับตัว Sport นะครับ ซึ่งตัว Sport เนี่ยก็เหมือนกับมาทดแทนในส่วนของตัว Limited นะครับ แต่วันนี้จะพามาดูตัวเก่านะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็น หก สปีดนะครับ ตัวใหม่ Generation ใหม่ก็ หก สปีดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ แม็กยางก็จะเป็น สิบเจ็ด อยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ดูระบบให้อีกทีนะครับ สิ่งที่มาคู่กับตัวรถรุ่นนี้นะครับ คือเราถือว่าเป็นตัว สองจุดสอง แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ็กซ์ แอล ที เดี๋ยวจะเปิดตัวมาก็จะเป็นตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ระบบไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ เครื่องตัวนี้ก็ยังมีอยู่ปกตินะครับ กระจกมองข้างสีดำมีมานะครับ แล้วก็บันไดข้างก็มีมา ถุงลมคู่หน้านะครับ ตัวนี้สิ่งที่ดีสำหรับตัวเก่านะครับ เราเรียกว่าตัวเก่าแล้วกัน ก็คือระบบความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ซึ่งตัวใหม่อาจจะมีเป็นบางตัวนะครับ ก็คือตัวเก่าเนี่ยมันจะมีในส่วนของถุงลมเนี่ยนิรภัยเนี่ยคู่หน้าอยู่แล้วนะครับ ระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ ปกติแล้วจะมีเอ่อ เอ บี เอส กับ อี บี ดี ก็คือ ก็คือระบบป้องกันล้อล็อกก็คือ เอ บี เอส นี่แหละครับ คือกรณีเบรกฉุกเฉินนะเบรกกระทันหันเนี่ยมันจะลักษณะเหมือนจะหยุดหยุดหยุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวกระจายแรงเบรกนะครับ ตัว อี เอส พี นะครับ ระบบออกตัวทางลาดชันนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ มีตัวนี้ เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ ตัวมาตรฐานของของของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ สี่ประตูนะครับ รถจะหมดแล้วนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวเครื่อง สองจุดสอง ท่านใดที่นิยมเครื่องยนต์ สองพันสอง หรือ สองจุดสอง เครื่องเก่าเนี่ย ก็รีบจับจองหาซื้อกันได้เลยนะครับ ตอนนี้รถเหลือน้อยมากเลยนะครับ สีแดงนะครับ เริ่มหยุดลายผลิตแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นสีบลอนด์นะครับ นี่นะครับ ตัวเก่าก็อย่างที่รู้กันครับ ก็ยังพอจะมีส่วนลดให้พอสมควรนะครับนี่ครับ สนใจก็สอบถามทักมาได้นะครับ ออกรถไม่แต่งอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ เน้นส่วนลดนะครับ ติดต่อเข้ามาใต้คลิปได้ครับ